ตรงนี้ ตืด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 
ตามมาดี
ให้ครบนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆมาเขียนทีนี้ ยังก็ระบายสีอ่ะ แบบ อันที่สองเลยนะคะ
อืมหนาวหนาว
ลมหนาว เด็กๆเขียนเสร็จแล้วระบายสีเสร็จแล้ว
ร้อนฝนหนาว
ให้เด็กๆ
แป๊บหนึ่งนะ
ไม่เอา
เย้ มาตามมาเขียนหนังสือลูก มาเร็ว เร็วคุณครูอยากเห็นโบตันเขียนหนังสือ มาเขียนเร็ว คันตูดเหรอ อาบน้ำไหม มาเขียนเร็วมาเขียนหนังสือ ขณะนี้หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตื่นมาไม่รู้จะลุ้นสำเร็จไหมโปรดติดตามตอนต่อไป <laughs> ตื่นแล้วค่ะ โบตันมา โบตัน โบตันยังไม่ทำการบ้านเลยค่ะ ตื่นก็แล้วนอนก็แล้ว กินก็แล้ว <laughs> เหลือการบ้านนะคะ โบตันเล่นอะไร นี่ร้อนฝนหนาว ดวงอาทิตย์มันต้องสีแดงนะ แดงอยู่ไหน อึบอึบโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ดวงอาทิตย์สีแดงอะ ดวงอาทิตย์สีแดง
โอ้โอ้โอ้
นี่เมฆ ระบายเลยโอ้ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ทำให้ร้อนใช่ไหมคะโอ้ยเยี่ยมมาก ดวงอาทิตย์ทำให้มีแสง ร้อน โอ้สวยจังเลย อืมเก่งมากดวงอาทิตย์ ส่องแสงมาแล้วมันร้อนร้อนใช่ไหมลูก เหงื่อแตกเลยแต่ดวงอาทิตย์ก็ทำให้เรา แข็งแรงนะ เมฆเหรอลูกเมฆเมฆ เมฆเมฆเมฆ
อืม
ร้อนมากๆเมฆก็สีดำใช่ไหมระบายสีดำเลย โอ้โห ฟ้าครึ้มเลยเนี่ยแบบเนี้ยเมฆครึ้มฟ้า <laughs> โอ้ฝนจะตกได้นี่ มันดำอย่างนี้มันแสดงว่าฝนจะตกมันร้อนมากใช่ไหมลูกอันนี้ล่ะดำไหมอันนี้ดำไหม โอ้โห เมฆดำโอ้โหน่ากลัวมาก ฝนจะตกแน่ๆเลยเย้ เมฆสีดำโอ้ยน่ากลัวจังเลย <laughs> เมฆสีดำมาน่ากลัวมากเลย ดวงอาทิตย์สีเหลืองเมฆสีดำ ลมหนาวโอ้โห ฟ้าครึ้มมาก
เทลงมาเทลงมาเทลง ให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ทรงคอย
โอเคเช็ค
เก่งมากลูก
เปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียก
ปึ๊บนั่นโอ้โห
ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
ปึ๊บ ตึ๊ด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  โอ้เก่งเก่ง
แมงตับเต่า
ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
ออกลูกข้างหลัง
ตึ๊ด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 เย่
เป็นแมงอีหยัง
ตึ๊ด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 จ้าอันนี้ขึ้นปึ๊บ
โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูน
ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
ต้นบากเขียบต้นบากเขียบต้นบากเขียบเจ้าเขียดตัวน้อยเขียดตัวน้อยเขียดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับ
ปึ๊บ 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 ฮ่า ตึ้ง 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 เย่ เย่ตบมือให้ตัวเองหน่อย ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวยๆ
ใจดีค่ะ
ค่ะ